ข้อที่ สี่ All Sale สามเปอร์เซ็นต์ศิวิไลเอายอดขายทั้งบริษัท รวมทุกสาย รวมทุกประเทศ มาแบ่งให้กับสมาชิกที่ช่วยบริษัทขยายตลาดคนใช้ voucher ที่ขึ้นตำแหน่งตั้งแต่ one star ถึง five star โดยเริ่มจาก one star คือสมาชิกที่มียอดซื้อ voucher ส่วนตัวสะสมถึง หมื่น บาท และแนะนำอีก ห้า คน ที่มียอดซื้อ voucher สะสม หมื่น บาทเช่นกัน หรือเพื่อนของเราที่เราแนะนำเองทั้งหมด มียอดซื้อ voucher สะสม ห้าหมื่น บาท ก็จะได้เป็น one star เข้าไปรับส่วนแบ่งในกองทุนแรกของศิวิไลที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากยอดขายทั้งหมดของทั้งบริษัทค่ะ ถ้าอยากได้กองทุนถัดไป ก็ขึ้นไปที่ Two Star รับเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์โดยการที่มีทีมเป็น one star ห้า สาย คราวนี้ไม่ต้องแนะนำตรง แต่นับเป็นสายงาน เช่น จากลูก B เป็น one star ถึงแม้ A ไม่ได้แนะนำตรง แต่นับเป็น หนึ่ง สาย C เป็น one star ถึงแม้จะอยู่ชั้นลึกลงไป ก็นับเป็น หนึ่ง สาย ให้ A ถ้า A มี one star แบบนี้ครบ ห้า สาย A จะได้เป็น Two Star เข้าไปรับส่วนแบ่งกองทุนถัดไป การขึ้น Three Star ถึง Five Star ก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ